จีนเปิดตัว J สามสิบหก บินรบล่องหนเหนือชั้น F สามสิบห้า และบินทิ้งระเบิด B-21 สหรัฐ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War สื่อนะคะ หลายฉบับก่อนหน้านี้พูดไปเยอะ แต่ว่าวันนี้สื่อเอเชียไทม์และยูเรเชียนไทม์พูดรายงานเกี่ยวกับเรื่องบินรบตัวใหม่ของจีนนะคะ เขารายงานว่าจีนเปิดเผยโฉมใหม่ เครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบไร้แผ่นหาง เขาใช้คำว่าปริศนาคือไม่บอกชื่อ แต่โชว์จุดกระแสการแข่งขันอากาศยานรบเจเนอเรชันที่หกแล้ว เมื่อก่อนนั้นน่ะมีแต่เจเนอเรชันที่ห้านะคะ โดยสหรัฐนำร่อง B-21 นี่เป็นเจเนอเรชันที่หกนะ ถือว่าเหนือสุดกว่าใครๆ วันนี้จีนเปิดตัวและไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะคะ มี J สามสิบหก J ห้าสิบ และตัวหลังซึ่งยังไม่มีชื่อ สื่อเขาใช้คำว่าเครื่องบินปริศนา มาดูกันเป็นอย่างไร มีการเผยแพร่ภาพเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบแผ่นหางรุ่นใหม่ บนสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้แหละ ทำให้มีการวิเคราะห์วิจารณ์เชิงยุทธศาสตร์ทางการทหารกันอย่างกว้างขวางเลย เพราะว่าชื่อเสียงจากที่ศึกปากีสถานอินเดียเนี่ย เจ สิบ อะโค่นบินรบฝรั่งเศสราฟาเอลได้ ตั้งแต่นั้นมาบินรบของจีนก็เป็นที่จับตา วันนี้เอามาโชว์ตั้งสามรุ่นหกด้วย เป็นเจเนอเรชันที่หก นานาชาติต่างให้ความสนใจนะคะ เครื่องบินต้นแบบของจีน เป็นอากาศยานยุคเจเนอเรชันที่หก ว่าอันเนี้ยจะเป็นบินรบรุ่นใหม่ของจีน หรือจะเป็นอากาศยานรบไร้คนขับอัตโนมัติสมรรถนะสูง เขาถือว่าอัตโนมัติสมรรถนะสูงเนี่ยเขาใช้คำว่า Loyal Wingman เป็นปฏิบัติการร่วมรบกับนักบินมนุษย์หรือเปล่า หรือเป็น เอ ไอ ล้วนๆ ก็ให้ความสนใจกันมาก รายละเอียดลำตัวบิน stealth นะคะเขาเรียก stealth รุ่นล่าสุดของจีนเนี่ย จมูกแหลมปีกติดตั้งตรงกลาง ลักษณะกวาดมุมสูงตัดปลายปีก ไม่มีแผ่นดิ่ง คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์คู่ สอดคล้องกับการออกแบบของเฉิงตู เฉิงตูทำทีไรก็ออกทรงนี้ โครงสร้างล้อ ตำแหน่งล้อหน้า รวมทั้งระบบรองรับการจอด เขาบ่งชี้ว่ามีศักยภาพการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน สะท้อนเป้าหมายของกองทัพเรือ ปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ พี แอล เอ เอ็น ก็คือ พี แอล เอ นาวีนะคะ ต้องการขยายขีดความสามารถปฏิบัติการในทะเลลึก คือสามารถลงจอดบรรทุกในเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ตอนนี้จีนก็มีหลายลำแล้วด้วย นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่ารุ่นที่มาโชว์และยังไม่มีชื่อเนี่ยเป็นรุ่นต่อยอดจาก J-36 ขนาดเล็กกว่า มีสมรรถนะความเร็วสูงกว่าก็เป็นได้ ไม่มีการแจกคุณสมบัตินะคะ โชว์ทางออนไลน์ให้ดูว่าเรามีแล้วนะ ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ South China Morning Post นะคะเขารายงานเมื่อเมษาต้นปีนี้เองบอกว่าทีมพัฒนา J-36 กำลังทดสอบระบบช่วยลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้เทคนิค Direct Force Control ควบคู่ไปกับระบบ Fixed Time Disturbance Observer รับมือปัจจัยที่เกิดลมปั่นป่วนเหนือดาดฟ้าจำได้ไหมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น สองสาม สัปดาห์น่ะเรือบรรทุกเครื่องบินของอินเดียได้ต้อนรับ F สามสิบห้า นะคะ ไปไหนไม่ได้โดนพายุ ต้องจอดอยู่ตั้งหลายวัน ก่อนนั้นก็มีรายงานว่ามาซ่อมหรือเปล่า เปล่าค่ะฝ่าพายุไม่ได้มาชั่วคราว นี่เขาพูดว่า J-36 ของจีนเนี่ยพยายามปิดจุดอ่อน ปิดข้อบกพร่องตัวนี้ และเครื่องบินตัวใหม่เนี่ยรับมือแบบนี้ได้ เพราะอะไร เขาบอกว่าเออป้องกันปัจจัยลมปั่นป่วน สามารถจอดบนดาดฟ้าเรือได้ ควบคุมความแม่นยำในสภาพทะเลรุนแรงได้ ระดับไม่เกิน สอง เซนติเมตร เทคโนโลยีนี้ผสานกับระบบควบคุมแรงขับ สาม มิติ คือ สาม ดี Thrust Vectoring อันนี้เป็นศัพท์ทางการ คือเป็นศัพท์เทคนิคนะคะของการบินเขา แต่เขาก็เรียกประมาณนี้ แล้วก็มีหางแบบแยก Drag Rudder จะช่วยเพิ่มโอกาสในการที่เครื่องบินล่องหนปีกบินรุ่นใหม่ ปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นั่นคือเตรียมการที่จะใช้ในทะเลลึก โดยคือโดยสารมากับเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน เดวิดบาร์กีเขียนใน The Conservation เป็นสื่อที่พูดวิเคราะห์เกี่ยวกับการทหารนะคะ เขาบอกว่าเครื่องบินขับไล่ Generation หก นี้มุ่งเปลี่ยนจากการแข่งความเร็วไปสู่ความเหนือกว่าในการปฏิบัติการ จะเหนือกว่าในการปฏิบัติการก็ต้องมีครบวงจรนะคะ ไม่ใช่อันนี้อยู่อัน อันนั้นอยู่อัน แล้วถ้าเกิดไม่มาแจมกัน ก็ไรบ่อย เนี่ยคือจุดอ่อนของระบบสูงสูงทุกค่ายนะคะ และจีนพยายามปิดจุดอ่อนอันนี้นั่นก็คือสามารถเบ็ดเสร็จเชื่อมโยงกันได้ในตัวเดียว เขาบอกว่าการพรางตัวชั้นสูงนี่สำคัญมากในการรบยุคใหม่ การรวบรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ การทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขับเคลื่อนปรับสภาพได้ดี และทำงานแบบบูรณาการระหว่างมนุษย์กับระบบไร้คนขับหรือกับ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ คือยุคหน้า Stealth เนี่ยจะไม่มีคนขับ แต่อาจจะอีกหลายปี ยุคนี้ก็คือมี เอ ไอ มีหุ่นยนต์ มีระบบล้ำสมัยจะสามารถ cooperate หรือประสานกับมนุษย์ได้หรือไม่ งั้นจีนก็ต้องสร้างนักบินสำหรับ generation ใหม่ด้วย เอานักบินเก่ามาโดยไม่ฝึกอบรมก็อาจจะใช้ generation ใหม่ไม่ได้ เพราะมันรุ่นหกแล้วค่ะ generation ที่หกแล้ว J สามสิบหก J ห้าสิบ คือรุ่นหกนี่แหละค่ะ ตอนนี้จีนมีตัวต้นแบบนะคะ ทั้ง J สามสิบหก J ห้าสิบ ล่าสุดนี้ไม่มีชื่อบางคนก็มองว่าเป็น ยู เอ วี ยักษ์หรือเปล่า รอจีนมาเปิดเผยสหรัฐนั้นแม้มีความก้าวหน้าทางวิศวกรรมนะคะ แต่มีโจทย์เยอะ โจทย์อะไร โจทย์เรื่องการผลิตต่อเนื่อง โรงงานไม่เดินเครื่องค่ะ เพราะถูกแบนหรือจำกัดวัตถุดิบที่จำเป็นในการสร้าง ใครล่ะเป็นคนจำกัด ก็จีนไง ก็ทรัมป์ไง ทรัมป์ไปเปิดสงครามโหด จะเล่นงานบริกส์ จัดหนักทั้งรัสเซียจีน อิหร่าน อินเดีย บราซิล ใครที่เป็นบริกส์ ทรัมป์บอกจะเอาให้หนัก ก็ไปทำแล้วจริงๆ แต่ผลก็คือ มันก็ไม่มีประโยชน์เมื่อเขามีทางหนีทีไล่ ที่สำคัญล่าสุดนี้กับจีน ยังต้องเลื่อนเก็บภาษีที่แบบขู่ไปขู่มาอยู่ ขณะที่ขู่ว่าจะเก็บบริกส์ร้อยหนึ่งนะ ก็ยังไม่กล้า ปัญหาของสหรัฐคืออะไร ปัญหาของสหรัฐก็คือเผชิญโจทย์การผลิตต่อเนื่องที่บอกไว้นะคะ พูดง่ายๆ โรงงานเครื่องจักรมันไม่เดินเครื่อง นอกจากนี้ก็มีการจัดลำดับความสำคัญในด้านงบประมาณ คุณเททั้งหมดไปสู่กลาโหมก็โดนต่อต้าน คุณไม่ไปเทในกลาโหมเลย ก็ไม่มั่นใจว่าจะไม่สูญ คือสูญเสียหมด เพราะว่าศักยภาพในการรบอาวุธยุทโธปกรณ์สู้คู่แข่งไม่ได้ คู่แข่งที่อยู่กันตรงกันข้ามตอนนี้ชัดเจน ว่ามีโลกคู่เดียว โลกพหุภาคี โลกหลายขั้ว ซึ่งนำโดยรัสเซียจีน อิหร่าน ชัดเจนนะคะ บริกส์ ไม่ใช่แกนนำของโลกหลายขั้ว แต่ บริกส์ ก็เป็นหนึ่งเดียวกับโลกหลายขั้ว มีการถกเถียงเรื่องทิศทางการพัฒนาในระดับยุทธศาสตร์นะคะ ในหมู่วิศวกรใหญ่ทั้งหลาย ตอนนี้สำหรับสหรัฐเนี่ยซึ่งดังมาก ก็ที่ show off ก็คือ F สามสิบห้า กับ B ยี่สิบเอ็ด B ยี่สิบเอ็ด ก็ไปถล่มไซต์งานนิวเคลียร์ของอิหร่านเพียบ F สามสิบห้า ก็บุกไปถล่มอิหร่านโดยอิสราเอล ผลนั้นก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่ทรัมป์คาดหวังเท่าไหร่นัก หาก F สามสิบห้า กับ B ยี่สิบเอ็ด มาเจอกับเครื่องบินขับไล่ Stealth J สามสิบหก รุ่นที่ หก ของจีน มันจะเป็นยังไง จีนเขาบอกว่าสามารถปิดกั้นน่านฟ้า ได้นานถึงสองชั่วโมงโดยไม่ต้องเคลื่อนไปใกล้ๆสนามบินรบของข้าศึกสามารถปราบบินรบสหรัฐจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าถึงฐานทัพสหรัฐในเกาะกวมด้วยพิสัยการยิงถึง หนึ่งพัน หรือกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรและอาจต้านทานข้อได้เปรียบของเครื่องบินทิ้งระเบิด Stealth B ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้แหละค่ะใครๆก็กลัวเพราะมี bunker buster ได้ด้วยทิ้งแบบรุนแรงเลยจีนมองว่า J สามสิบหก เนี่ยรับมือ B ยี่สิบเอ็ด ได้รับมือ F สามสิบห้า ได้แน่นอนตามรายงานของนิตยสารทหารจีนนะคะเอ่อพูดถึงโดยเฉพาะ B ยี่สิบเอ็ด เนี่ยว่าบินรบ J สามสิบหก เนี่ยเอาอยู่สำหรับ F สามสิบห้า เป็นรุ่นที่เล็กกว่าอยู่แล้วรุ่นห้า J สามสิบหก รุ่นหกฉะนั้นมันต้องมีดีกว่าอยู่แน่สรุปก็คือเจอกับเครื่องบินขับไล่ J สามสิบหก รุ่นหก ของจีนสามารถปิดกั้นน่านฟ้าได้นานถึงสองชั่วโมงและปราบบินรบสหรัฐจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไปในฐานทัพสหรัฐในเกาะกวมเลยใช้พิสัยการยิงไกลถึงพันกว่ากิโลเมตรและสามารถต้านทานข้อได้เปรียบของเครื่องบินทิ้งระเบิด Stealth B ยี่สิบเอ็ด ของสหรัฐได้ด้วยตามรายงานของนิตยสารทหารจีนไม่ต้องกล่าวถึง F สามสิบห้า นะคะเพราะ F สามสิบห้า เป็นรุ่นน้อง J สามสิบหก เป็นรุ่นที่เหนือกว่าอยู่แล้วด้วยสรุปก็คือ J สามสิบหก มีการพัฒนาเหนือกว่า F สามสิบห้า ในทางเทคนิคแต่ในเรื่องของ B ยี่สิบเอ็ด บินทิ้งระเบิดยังไม่มีข้อพิสูจน์ก็เลยยังไม่ได้ให้คะแนนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดถึงฝ่ายวิเคราะห์ทางด้านการทหารนะคะในแง่ดีไซน์ล่องหนเต็มรูปแบบคือสวยดีไซน์สวยพิสัยไกลคือยิงได้ไกล หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรแข็งแกร่งนะคะ Super Cruise เป็นขีปนาวุธร่อนชั้นเลิศนอกจากนี้ยังมี payload สำหรับบินรบยุคที่หกจะต้องมีแต่ไม่มีใน F สามสิบห้า ส่วน F สามสิบห้า เองนั้นก็แข็งแกร่งในทางปฏิบัตินะคะออกรบหลายครั้งด้วยความพร้อมใช้งานจำนวนมากระบบ support แบบครบถ้วนแต่ปมมันก็คือจะใช้ต้องแรงงานสหรัฐนะเคยผ่านการทดลองจริงในสนามรบมากมายแต่ก็ตกเป็นค่ะและถูกสอยด้วยระบบต่อต้านอากาศยานของอิหร่านมาแล้วในศึก สิบสอง วันที่ผ่านมาเปรียบเทียบกันแล้วถ้าดูทางเทคนิคอ่ะ J สามสิบหก เหนือกว่า F สามสิบห้า อยู่แล้วแต่ ในเรื่องของบินทิ้งระเบิดมันต้องมีการใช้จริงจึงจะสรุปได้แต่สรุปโดยภาคทฤษฎีก็กินขาดอยู่แล้ว จุดที่ขาดในสมรภูมิแข่งขันเจเนเรชันที่ หก ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ของลำตัวเครื่องเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ระบบที่มองไม่เห็นนะคะ แต่สัมผัสได้ ทั้งโครงข่ายสั่งการ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ปัญญาประดิษฐ์ และการประสานการทำงานระหว่างมนุษย์กับเครื่องบินเครื่องจักรในสนามรบ ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินผู้ครองความได้เปรียบทางอากาศและอวกาศในอนาคตค่ะ